ชนะ ทุกคน ทุกคน ชนะ เราเล่นดีว่ะนะครับ คืออาจจะไม่ perfect กันนะ ยังมีจุดที่ต้องยังไม่เนียนยังไม่เรียบร้อยนะ หรือว่ายัง เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังต้องเขาเรียกว่าดีกว่านี้ได้นะ คืออาจจะแบบว่าเต็ม10ในบางจุดก็อาจจะแบบว่า6 5 6อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือมันดีได้กว่านี้พัฒนาขึ้นไป 7 8 9 ได้ดีกว่านี้ เนียนกว่านี้นะครับ บางจุดก็โอ้โหดีมากๆนะครับอย่างเช่นการ pressing ด้านบนหรือว่าการบีบเนี่ยนะครับ ผมเซอร์ไพรส์ไหมกับสิ่งที่เห็นวันนี้เซอร์ไพรส์ ผมคิดว่าจะแย่กว่านี้ อันนี้ผมส่วนตัวนะ ผมคิดว่าจะแย่กว่านี้ ผมยอมรับเลยว่าผมคิดว่าจะแย่ ผมคิดว่า จะมีเดินเล่น ผมคิดว่าจะ passion ไม่ชัดเจน ผมคิดว่าทีมยังมีปัญหานะครับ ผมคิดว่าทีมยังมีปัญหาอยู่นะครับ ยังไม่ถึงขนาดที่แบบว่าโอ้โหลอยตัวกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเลยนะ แต่วันนี้นักเตะเนี่ยครับที่ลงมาเล่นเนี่ยสิ่งที่เขาทำบนสนามเนี่ยเซอร์ไพรส์ผมมากพอสมควร นะครับเซอร์ไพรส์ผมมากพอสมควรคือ มันดีกว่าที่ผมคิดอะแล้วมีสมาธิมากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับตอนแรกผมนึกว่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะจะหลุดกันง่ายนะครับ วันนี้นะครับในแง่ของการจัดตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับผมตั้งคำถามเรื่องเดียวคือตำแหน่งของลินเดเลิฟนะเพราะอย่างที่บอกครับนัดก่อนอะ ว่าถ้าคุณใช้ไมนูอะผมก็อยากเห็นอัมราบัตลงมานะครับจะใช้ไมนูหรือใช้แม็กโทมิเน่นะครับผมอยากเห็นอัมราบัตลงมา ถ้าคุณจะใช้แม็กโทมิเน่นะครับนะแล้วข้างหลังเป็นไมนูอะผมก็ยังไม่เห็นด้วย 100% นะครับผมยังไม่เห็นด้วยส่วนตัวนะนี่อันนี้มุมมองส่วนตัวไม่ต้องเห็นด้วยนะครับ ส่วนตัวผมแค่ยังไม่เห็นด้วย 100% เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นการ เขาเรียกว่าเพิ่มความรับผิดชอบให้ไมนูมากเกินไปนะครับน้องมันต้องเชื่อมเกมน้องมันต้อง ขึ้นเกมอ่ะใช้คำนี้แหละขึ้นเกมก็คือ progress บอลเอาบอลขึ้นหน้ารับผิดชอบหน้าที่นั้นเป็นหลักนะครับแล้วทำหน้าที่เชื่อมเกมทางฝั่งซ้ายของตัวเองเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องมีบอลที่มันสวยๆหรือบอลที่มันเข้าพื้นที่อันตราย แต่ถ้าเพิ่ม หน้าที่ของเขาเนี่ยให้เป็นขึ้นเกมด้วยนะครับแล้วเล่นเกมรับหนักๆด้วยเล่นเกมรับเป็นตัวหลักคือผมสำหรับผมอ่ะคนเล่นเกมรับ นะครับ คุมจังหวะเกมอ่ะได้แต่ถ้าจะต้องคืบหน้าบอลหรือขึ้นเกมด้วยมันหมายความว่าคุณต้องเลี้ยงบอลขึ้นหน้ามันหมายความว่าคุณต้องเติม วิ่งเติมขึ้นไปข้างหน้ามันหมายความว่าคุณต้องออกจากพื้นที่หน้ากองหลังนะครับเพื่อเติมขึ้นไปข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะคาดหวังคนคนนั้น ให้ทำหน้าที่นั้นนะครับแล้วยังต้องคาดหวังว่าคนคนนั้นหน้าที่รับผิดชอบอันดับหลักเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยคือคุณต้องสกรีนหน้ากองหลังมันย้อนแย้งกันในมุมมองผมคือคุณจะให้คนที่กระชากบอลขึ้นหน้าแต่ทำหน้าที่หลักคือสกรีนหน้ากองหลังเข้าใจปะคนที่ทำหน้าที่สกรีนหน้ากองหลังมันควรจะเป็นคนโฮบอล โตโฮตำแหน่งเหมือนทางอัมราบัตที่เล่นนะครับอัมราบัตเนี่ยวันนี้ก็คือแม็กโทมิเนจะขึ้นอะไรขึ้นเต็มที่เลย บรูโน่ก็ขึ้นเต็มที่เลยเล่นเกมรุกอัมราบัตคือคนที่โฮตำแหน่งไว้นะครับหลายคนอาจจะรู้สึกยังไม่ชอบกับอัมราบัตแต่ส่วนตัวผมโอเคมากกับการมีอัมราบัตในนัดนี้เพราะว่าอัมราบัตเนี่ยมันทำให้เกมด้านหลังเรานิ่งขึ้นการขึ้นเกมเนี่ยผมสังเกตแล้วเชลซีมาเนี่ยนะครับนั้นยืนแบ็คยืนต่ำนะแบ็คยืนต่ำหมายความว่ามันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ขึ้นเลยนะครับมันเพิ่งเริ่มเกมแต่มันแสดงให้เห็นเหมือนกันว่าเขาคิด play หรือว่า game play ที่ทางปาเชโน่เขาวางมาเนี่ยเขาไม่ได้จะ รีบรนหรือร้อนรนอะไรนะครับจะค่อยๆที่จะ ขึ้นบอลนะครับแต่ถึงขนาดที่เขาใช้ตัวด้านหลังเยอะแล้วเนี่ยวันนี้คุณนึกภาพดูนะขนาดใช้ด้านหลัง4มีกองกลาง2เนี่ยมีผู้รักษาประตู1 7คนนะครับ7คนในการบิวอัพเนี่ยรวมซานเชสเนี่ย แต่เชลซียังจ่ายบอลกันเสียเยอะมากอันนี้แหละครับคือจุดที่เชลซีหรือแฟนเชลซีต้องโมโหเลยมันก็เลยมาเข้าทางอ่ะผมมองมันเลยมาเข้าทาง pressing ของแมนยูที่แมนยูเนี่ยดัน6ตัวขึ้นไปเล่น pressing นะครับ ดัน6ตัวเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีบรูโน่นะครับขึ้นไปจอยในแนวรุกนะครับก็คือกานาโชนะครับฮอยลุนบรูโน่แล้วก็แอนโทนี4คนเป็นเส้นแรก แล้วด้านหลังเนี่ยเป็นอัมราบัตแม็กโทมิเนซ้อนด้านหลังนะครับใช้6คนในการไปบีบ6คนของเชลซีผู้เล่น outfield อ่ะกดดันให้ซานเชสออกบอลกดดันให้ซานเชสออกบอลยากนะครับหรือว่ากดดันให้ซานเชสต้องเตะบอลยาวนะครับก็จะ mark ตัวที่เป็นตัวแบบตัว outfield ไว้แบบนี้ครับเหมือนกึ่งกึ่ง man mark อันนี้คือเริ่มเกมนะเดี๋ยวมันวิ่งขึ้นไปเดี๋ยวบรูโน่ก็วิ่งขึ้นไปข้างบนแม็กโทมิเนก็มาซ้อนเอาแล้วก็จะมีเซนเตอร์ตามมานะครับก็ถือว่าเนี่ยเส้นในเรื่องของเส้นที่2นะครับเส้นแรกเนี่ยบีบนะเส้นที่2เนี่ยเก็บกินแล้วลุมกินใช้การมา storming นะครับหรือการรุมกินนะผู้เล่นเชลซีและเชลซีเองก็เป็นทีมที่ปอเชโน่ให้เล่นบอลสั้นบอลแบบแคบพื้นที่แคบๆนะบอลสั้นบอลพื้นที่แคบเนี่ยมันเลยทำให้เข้าทางแมนยูที่มันยืนแคบแบบนี้ครับแมนยูก็บีบแคบเลยครับแล้วยืนแคบคือน้อยครั้งอะที่คุณจะเห็นการแบบ บีบแคบแบบทั้งทีมจากแมนยูนะอันนี้ผมใช้คำว่ามันค่อนข้างแคบและ compact และประทับใจตั้งแต่เปิดเกมเลยนะเพราะผมรู้สึกว่าการบีบแบบนี้คือการบีบที่ดีนะครับเรื่องของแย่งเสร็จปุ๊บแล้วโจมตีแล้วเนี่ยครับพื้นที่มีแล้วเนี่ยเข้าทำต้องละเอียดกว่านี้ผมถึงบอกว่าการเล่นเกมรุกเนี่ยยัง6คะแนนไม่เกินนะครับ 6.5 อะไรเงี้ยถ้าผมมองว่าสมเหตุสมผลสุดนะครับก็ไม่ได้มองว่าต่ำกว่า6หรอกนะเพราะเราชนะมา2-1นะครับก็จะเป็นการไม่ให้เครดิตทีมมากเกินไปแต่ว่า ถ้าจะให้ถึง7แต่ผมก็ว่าไม่โอเคก็เลย 6.5 แล้วกันสวยๆนะครับซึ่งช็อตเนี้ยนะครับคือดาโลเนี่ยปาดบอลเข้ามาเนี่ยดาโลเลือก play ดีแล้วดาโลกับแอนโทนีเล่นร่วมกันแบบไม่เสียบอลดีแล้วไม่เสียบอลนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเปิดบอลสร้างสรรค์ได้ดีหรือว่าอันตรายมากคือเก็บบอลด้วยกับทีมทำให้ทีมได้เล่นเกมรุกต่อดีแล้วแต่พอดาโลเลือกจ่ายไปตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วกลายเป็นบรูโน่เองครับวันนี้ที่ไปเร่งจังหวะการขึ้นเกมจากแดนหลังนะวันนี้โอนาน่านะครับผม save จังหวะนี้มาเพื่อพูดให้ทุกคนฟังเลยว่ามันมีข้อดีนะครับ คือถ้าออกบอลเนี่ยนะแบ็คที่ขยับเข้ามาในโซนเนี่ยด้านหลังปีกนะครับมายืนเนี่ยแอบอยู่ตรงเนี้ยก่อนถึงครึ่งสนามเนี่ยแล้วยืนชิดริมเส้นไว้เนี่ยนะครับมิดฟิลด์ของคู่แข่งเนี่ย3คนคุณเห็นนะในภาพเนี่ยมิดฟิลด์3คนคู่แข่งเนี่ยไม่สามารถที่จะวิ่งมาปิดได้นะครับพาเมอร์เอนโซหรือว่าไคเซโดเนี่ย เขาไม่ได้ฉีกตัวออกไปนะครับเพราะว่า2ตัวกลางก็ต้องคุมตัวกลางคุมอัมราบัตนะครับคุมแม็กโทมิเนนะครับส่วนไคเซโดก็ต้องยืนห้อยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับยืนอยู่หน้ากองหลังเขาคงไม่สามารถที่จะออกมาเพื่อมายืนด้านข้างปิดและปล่อยหน้ากองหลังว่างโล่งโจ้งมันคงทำไม่ได้นะครับ โอนาน่าลูกนี้เตะบอลมาฉลาด แล้วเปิดบอลมาแบบนี้นะครับนี่คือการทำลายเขาเรียกว่าถ้าต้องทำอย่างนี้ให้ได้บ่อยๆครับ ต้องทำอย่างนี้ให้ได้บ่อยๆเลยคือต้องทำลาย pressing คู่แข่งและคุณภาพมันต้องพัฒนาขึ้นอันนี้ก็ต้องฝากไปถึงการซ้อมของทางเอริกเทนฮากผมเชื่อว่าเขาอยากเล่นแบบนี้แล้วเขาอยากให้นักเตะทำแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ แต่มันต้องเห็นบ่อยบ่อยกว่านี้นะครับลูกที่มันประสบความสำเร็จในการแก้ pressing คู่แข่งแล้วเปิดบอลออกมาทางแบ็กจุดเนี้ยแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาจะเป็นวันบิซาก้าดาโลอะไรพวกเนี้ยนะครับเราต้องได้เห็นลูกแบบเมื่อลูก นัดที่แล้วก็ได้เห็นไปรอบนึงถูกไหมนัดนี้ก็มาอีกลูกหนึ่งนะครับลูกเนี้ยที่ชัดเจนมากเลยว่าโอเคเนี่ยการแก้ pressing เนี่ยนะครับทำให้เกมเปิดเลยนะครับพอเกมเปิดปุ๊บพื้นที่ว่างนะครับลูกนี้จากตรงนั้นนะลุคชอรับบอลต่อจากโอนาน่าเล่นชิ่งกันขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแทงต่อไปให้ฮอยลุนแตะแล้วได้ยิงนะครับลูกนี้ เห็นไหมครับ ผู้รักษาประตูที่เปิดเกมได้ผู้รักษาประตูที่สามารถเล่นบอลจากข้างหลังได้มีความนิ่งพอที่จะดึงตัวประกบมาแล้วเลือกการจ่ายนะครับเรื่องพวกนี้ครับมันจะทำให้เกมมันอยู่กับการควบคุมของเราเนี่ยก็มาเกิดจุดพลิกผันของเกมจุดแรกนาทีที่6นะครับนะ นาทีที่6นะแล้วก็ แมนยูไนเต็ดได้จุดโทษนะครับจากการเข้าบอลไม่ละเอียดของทางเอนโซนะครับพอมันเป็นการย่ำปุ๊บเหมือนกรรมการเขากลับมานะครับให้เหมือนที่พี่แจ็คกี้พูดมั้งหรือใครพูดอะว่าเหมือนเขาให้มาที่ความน้ำหนักมาที่การทำฟาวล์มากกว่าว่ามันเป็นการทำฟาวล์ที่แรงนะเพราะฉะนั้นโดนจุดโทษนะครับก็เลี่ยงไม่ได้นะครับก็ ยิงไม่ดีนะครับซานเชสเซฟโคตรดีว่าอ๋อ มีผู้บรรยายภาษาอังกฤษเขาบอกลูกเนี้ยผู้บรรยายเป็นนักฟุตบอลผู้หญิงนะครับเขาบอกว่า ลูกนี้เขาไม่ได้มองว่าซานเชสเซฟดีนะเขามองว่าบรูโน่ยิงไม่ดีซึ่งผมมาเห็นด้วยนะผมรู้สึกเลยว่าวันนี้ลูกเนี้ยบรูโน่ยิงจุดโทษไม่ดี คือลูกนี้มันเริ่มต้นมาดีก็คือว่าเราไม่เสียบอล นะครับเราไม่เสียบอลจากการเล่นสูงขึ้นมาแล้วเก็บบอลได้ พอเก็บบอลได้เสร็จปุ๊บเนี่ยกลับเข้ามากลางนะครับนะคืนมาอัมราบัตนะครับคืนมาอัมราบัตไอ้ลูกนี้ไม่ใช่ลูกเสียนะต้องบอกก่อนนะเป็นลูกที่เราได้ประตู แต่ว่าผมนึกขึ้นมาพอดีพอเห็นแอนโทนียืนริมเส้นนะครับว่าอ๋อข้อเสียเขามีอะไรวะวันนี้อ๋อเรื่องของการ square บอลเข้ากลางนะครับ อัมราบัตเข้ามาเนี่ยอัมราบัตเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเป็นคนสเปรย์บอลแล้วก็จะเป็นคนที่จ่ายบอลไปยังจุดที่ควรจะไปนะครับในพื้นที่ที่ได้เปรียบนะครับถ้าคุณดูทางฝั่งนี้นะครับของแมนยูเนี่ยมันยัง1ต่อมันยังเสียเปรียบผู้เล่นอยู่ จริงๆมันก็คือได้เขาเรียกว่าจำนวนเท่ากันอยู่นะครับก็คือ4-4นะครับอัมราบัตนะครับแอนโทนีแม็กโทมิเน่นะครับแล้วก็มีใครคนดาโลมั้งที่เข้าไปข้างในหรือฮอยลุน นะครับไม่แน่ใจนะครับตรงนี้4-4กับทางผู้เล่นเชลซีอยู่นะครับ ฝั่งนู้นน่ะริมเส้นนะครับ แม็กโทมิเน่เอ้ยไม่ใช่แม็กโทมิเน่แฮร์รี่แม็กควายครับ ไป overload อยู่ ตรงดีซาซี่อะครับ มันเลยทำให้ทางกานาโชว่างอยู่ เห็นการยืนตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กควายไหม แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยครับคือคนที่ไปทำให้เกิด advantage หรือเกิดความได้เปรียบเกิดขึ้น นะครับซึ่งจุดเนี้ยนะครับผมชอบอัมราบัตที่อัมราบัตรู้ว่าโซนนิ่งอ่ะโซนอ่ะที่เขาควรจะต้องส่งบอลไปอ่ะไม่ใช่มาดื้อเล่นฝั่งขวา ต้องรีบย้ายบอลอ่ะเคลื่อนที่บอลอ่ะไปฝั่งซ้าย เพื่อไปใช้ได้ข้อได้เปรียบตรงนั้น ว่ามันเกิดสถานการณ์ overload เกิดขึ้นแล้วดิซาซี่โดน2-1 แล้ว แล้วไคเซโดก็ยืนห่างบรูโน่ไม่ประกบ เพราะฉะนั้นเหมือนกับผู้เล่นของแมนยูแต่ตอนนี้บรูโน่แล้วก็กานาโชเนี่ย unmark ก็คือไม่มีตัว mark อยู่ คุณต้องรีบเอาบอลไปตรงนั้นเลยครับ ต้องรีบเอาบอลไปใช้ตรงนั้น ซึ่งอัมราบัตมันทำเรื่องนั้นได้เร็วไง คือเห็นปุ๊บเหลือบตาไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาไปเลยครับ เขาไปเลยปุ๊บพอไปเลยปุ๊บเนี่ยพอบอลถึงบรูโน่ปุ๊บไคเซโดพยายามเข้าหน้า พอไคเซโดพยายามเข้าหน้าแต่แฮร์รี่แม็กควายดึงดิวซาซี่ไว้แล้วอะ กานาโชก็ว่างเลยครับ unmark เลยเพราะมันบอลมันไปอย่างที่มันควรจะไปไงหนึ่งเห็นปุ๊บมันต้องไปไปเสร็จปุ๊บต้องไปต่อ อย่างเงี้ยครับคือนี่คืออันนี้คือถือว่า play เนี้ย10เต็ม10จนถึงตรงนี้นะ10ไปถูกที่ถูกเวลา right place right time นะครับ ใช้ space ได้เยี่ยม นะครับบรูโน่ก็แทงได้เยี่ยมนะครับดึงปุ๊บเนี่ยดึงไว้หน่อยนึงปุ๊บเนี่ยดึงรอไคเซโดแทงพัว หลอกดิซาซี่ไปนะครับเพราะนี่กานาโชได้เข้า พื้นที่อันตราย นะครับแล้วกานาโชก็เลยตบกลับมาเห็นไหมกานาโชเข้าไปตรงนั้นปุ๊บจี้เข้าไปตรง assist zone เขาเรียก assist zone เนี่ย assist zone คือโซนด้านข้าง พุ่งเข้าไปปุ๊บแฮร์รี่แม็กควายขยับเข้า golden zone ครับคือพื้นที่ตรงกลางรอยิงนี่แฮร์รี่ the กองหน้าแม็กควายนะครับเฮ้ยนัดนี้ใครเห็นบ้างแฮร์รี่แม็กควายยืนขยับเข้าหาพื้นที่รอ golden zone เลยครับเหมือนซากุระงิฮานามิจิอ่ะ ปรากฏว่าเผอิญว่า แม็กควายไม่ใช่ซากุระงิแม็กควายคืออาคางินะครับคือเซนเตอร์ตัวใหญ่ใช่มึงนะครับมันยิงแบบยิงแบบเขาเรียกว่าอะไรก็ยิงไปติดอะนะยิงไปติดเสร็จปุ๊บมันกระดอนมา หรือยิงไปติดเซฟหรือยิงไปติดบล็อกนี่แหละนะเออแล้วกระดอนมาเข้าทางแม็กโทมินีวิ่งมาหวด นะก็หวดลูกนี้จับทีหนึ่งก็หวดลูกนี้เข้าไปเชลซีนะครับมีโอกาสแค่ 2 ครั้งเข้ากรอบแค่ 1 ครั้งแมนยูไนเต็ดมีโอกาส 11 ครั้งไปแล้วนะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ 11 ครั้งไปแล้วแต่เข้ากรอบแค่ 5 ครั้ง อันนี้คือช็อตที่ผมมองว่า 1 ต้องชมคือ มั่นใจเล่นเกมรุก passion สูงดุดัน เคลื่อนที่ดี คุณได้มีโอกาสยิง 11 ครั้งนะครับหมายความว่า 1 ตัวคุณเองก็ต้อง เคลื่อนที่บอลดีเข้าโซนเข้าพื้นที่ไปถูกต้องอ่ะจ่ายบอลเข้าพื้นที่ถูกต้อง ตัวคุณเอง off the ball เคลื่อนที่เข้าพื้นที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันก็ให้เครดิตไปทางเชลซีว่าเชลซีเล่นต่ำกว่ามาตรฐานมากปิดพื้นที่กันแย่มากด้วยนะครับแต่จังหวะแบบนี้นะครับคุณดู มูดริกก็ไม่ได้พยายามจะวิ่งลงมาช่วยแต่อย่างใด นะครับก็ค่อยๆค่อยๆลงมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโควิลเนี่ยครับเขาเจอสถานการณ์แบบนี้เกือบตลอด นะครับเกือบตลอดนะครับเนี่ยลุคชอเขาไม่ได้เติมเกมรุกบ่อยเท่ากับดาโลนะเพราะฉะนั้นการขึ้นขวาเนี่ยของทางแอนโทนีนะครับบอลมันจะมาที่แอนโทนีเพื่อมา retention มาเก็บบอลไว้ และตลอดตัวเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเกมรับเชลซีที่ต้องมีวินัยคือคุณต้องตามลงมาถูกไหมครับไม่งั้นเนี่ยเอนโซก็จะโดนลากออกจากตำแหน่งตลอดนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยมันก็จะโล่งพอเอนโซถอยไปประกบทางแม็กโทมินี นะครับหรือดาโลเนี่ยเอนโซก็จะหลุดออกจากตำแหน่งไปไคเซโดก็จะอยู่ตรงกลางคนเดียว นะครับนึกภาพออกใช่ไหม พอไคเซโดอยู่ตรงกลางคนเดียวปุ๊บเนี่ยครับมันก็เลยเนี่ยพอไคเซโดอยู่ตรงกลางตรงนู้นอ่ะคนเดียวนะครับมันก็เลยกลายเป็นตรงนี้เป็นบ่อแมนยูก็เล่นง่ายขึ้นครับมีใครเติมขึ้นมาใช้พื้นที่ก็ได้บอล ช็อตตีเสมอ 1-1 ของแมนยูเนี่ยครับเกิดจากการที่แม็กโทมิเนในลูกศรสีแดงนั่นแหละ ที่ขยับตัวขึ้นไปหาเอนโซ ผิดจังหวะ ขยับตัวขึ้นไปหาเอนโซผิดจังหวะผมใช้คำว่าผิดจังหวะนะผมไม่ได้บอกว่าเขาผิดพลาดซะที่แบบผิดพลาดอยู่คนเดียวไม่ใช่นะคือจังหวะเนี้ยนะครับเขาไม่ได้ดูด้านหลังว่า ตัวมูดริกเองเนี่ยนะครับ drop ลงมาเล่นอยู่ในพื้นที่หน้ากองหลัง นะครับ คือตัวมูดริกเนี่ยหนีกองหลังออกมา และดาโลก็ไม่ได้ตามมาคุณเข้าใจปะ เพราะดาโลก็ต้องเฝ้าระวังโควิลด้านข้างเขาก็ต้องยืนขนานเป็นลายอยู่แล้วแต่ตรงเนี้ยพื้นที่เขาเล่นกับ space ดีมากนะครับลูกนี้มูดริก นะครับคือพอแม็กโทมิเนขยับปุ๊บมูดริกขยับตามไป เอนโซเห็นแม็กโทมิเนเปิดพื้นที่ปุ๊บเอนโซก็เลยปล่อยบอลเข้าในพื้นที่นี้อย่างดีเลยครับ และมูดริกก็หมุนบอลดีมากครับคือพลิกเลยนะครับแม็กโทมิเนก็ถ้าชนลูกนี้ก็ฟาวเลยนะครับอาจจะเสียใบเหลืองได้นะครับ เนี่ยหน้ากองหลังแล้วมันคือพื้นที่เกมรุกแล้วแล้วมันพอไม่ได้ตัดฟาวคุณดูในวงกลมในจุดสีแดง นะครับนั่นคือมิดฟิลด์ของเราทั้ง3คนนะครับอยู่นอกพื้นที่หมดเลยนะครับเห็นไหมนักเตะเราทุกคนด้วยซ้ำเอาจริงๆเนี่ยจุดมาถึงดาโลได้แม็กควายได้แม็กควายเฝ้าแจ็คสันอยู่เนี่ย เห็นไหม ด้านหน้าเนี่ยคือพอหันหน้าเข้าประตูได้ครับโอ้โหนรก นะครับ เนี่ยลูกตีเสมอนะ ครับแล้วบอลมันก็เลยพลิกมาอันตรายไงแล้วมันก็เลยจ่ายถึงต่อถึงพาเมอร์ได้ง่ายแล้วพอคุณดูพาเมอร์ลูกนี้นะครับแอบไปด้านหลังอัมราบัตแล้ววิ่งไปแล้วเห็นไหม นะครับพอบอลลูกนี้ไปถึงโคพาเมอร์ไว้ได้แต่ผมก็ยังมองนะถึงจะผิดพลาด อันตรายครับเกิดอันตรายใช่แต่มันยังไม่ทันเสียประตูซะทีเดียวนะครับมันอาจจะยังพอตัดได้ในจังหวะ2จังหวะ3อะไรเงี้ยแต่ต้องพยายามหน่อยเพราะว่าเพื่อนสร้างงานมาแล้วก็คือแม็กโทมิเนหลุดตำแหน่งไปแล้ว แล้วไปเปิดช่องให้เขาเขาก็เลยโจมตีเลยนะมีพื้นที่ก็ใช้ซะ นะครับเนี่ยแล้วก็ไปต่อใน sequence หรือในขั้นตอนที่มันถูกไปพื้นที่ว่างไปพื้นที่ว่างไปไปถึงพาเมอร์แล้วพาเมอร์กระชากมาลูกนี้ผมก็คิดว่า1ติดบล็อก2อะไรก็ตามอ่ะโอ้โห มันแม่งยิงมันยิงดีจริงๆนะขนาดผู้บรรยายภาษาอังกฤษอะนะครับเขายังบอกเลยว่าลูกนี้แบบต้องชมคนยิงจริงนะครับ คือหาพื้นที่แล้วยิงหักอะไม่ได้แบบไม่ได้แรงนะ ไม่ได้แรงโอนาน่าพยายามพุ่งสุดตัวแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้แรงนะครับแต่มันมุมมันดิกมากอะ มุมมันดิกจัดๆเลยอะคือแบบว่าแล้วมันผ่านมานี่แบบมันไม่ได้เห็นเร็วอะนะครับมันไม่ได้เห็นเร็วเพราะว่าลูกนี้มันยิงผ่านกองหลัง2คนมาอีกนะเนี่ยเห็นไหม ได้บอลนะครับพื้นที่ว่างมีนะครับกานาโชเข้าพื้นที่ว่างนะครับนี่ เห็นไหมครับแล้วก็ลูกนี้นะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมาได้นาที70นะครับประมาณ 69-70เนี่ยนะครับลูกนี้มีพื้นที่ว่างนะครับผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นแบบ แอนโทนีมั้งหรือใครนะครับ หรือบรูโน่นะครับนะเนี่ยดีดออกมาให้กานาโชนะครับลูกนี้นะครับแล้วกานาโชน่าจะบรูโน่หรือเลกิลอนวะ น่าจะเลกิลอนมั้ง เนี่ยนะครับแล้วก็พอดีดออกมาให้กานาโชกานาโชมีพื้นที่ว่างกานาโชก็เลยปั่นไปเสา2นะครับนะแล้วแม็กโทมิเนวิ่งมาโขกเต็มหัวเปรี้ยงนะครับนำ 2-1 นะครับโอ้โหลูกนี้ดีจังมากดีจังลูกนี้ดีมากเลยครับเนี่ยเปิดโค้งเข้าไปแล้วกานาโชลูกนี้เปิดดีมากจากที่แรงมาตลอดทั้งเกมลูกนี้เปิดน้ำหนักดีมากครับลูกนี้นะครับมาครับแล้วดีมากแล้วแม็กโทมิเนวิ่งเติมมาข้างหลังแอนโทนีดึงจังหวะรอแต่ตอนที่แอนโทนีให้บอลไปอ่ะผมว่าแอนโทนีให้เบาไป ให้สั้นไปอ่ะเห็นไหมแอนโทนีจะเป็นคนที่ชอบจ่ายจังหวะขาดขาดเกินเกิน จุดที่ retention บอลเก็บบอลน่ะดีแล้วนะแต่ว่าไอ้จังหวะที่แบบน้ำหนักอะน้ำหนักบอลน่ะผมว่าเขาจะเป็นคนที่กะน้ำหนักบอลไม่ค่อยดี นะครับถ้าลูกนี้มันไปแบบบอลมันไหลแรงกว่านี้ผมว่ามันจะไปเข้าเท้าขวาแม็กโทมิเน่ มันจะดีมากเลยแต่พอลูกนี้มันสั้นไปครับแล้วแม็กโทมิเน่เขาวิ่งมาเต็มที่อ่ะวิ่งมาเต็มแรงอ่ะนะปับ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 แล้วบอลมันมาสั้นไปอ่ะเขาเลยต้องใช้เท้าซ้ายยิงแบบท่ามันก็เลยประหลาดประหลาดบอลมันก็เลยแบบปลิ้นปลิ้นไปแบบปลิ้นไม่มีลุ้นเลยเลยอ่ะ มันน่าเสียดายตรงนี้คือแอนโทนีให้บอลขาดนะครับโอ้โหเสียดายมาก นะครับแล้วก็เนี่ยมาอีกแล้วนะครับ เห็นปะ มาตลอดครับแล้วเนี่ยทุกรูปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยแทบจะทุกรูปเลยนะไม่มีปีกของเชลซีเลยเว้ย น้อยมากเลยอะ ใน play ที่แบบว่า เข้ามาถึงในแถวกรอบเขตโทษนะครับคือแบบโหปีกวันนี้เชลซี เนี่ยด้านข้างเนี่ยคุณโดนบอมอยู่ในแถวกรอบเขตโทษขนาดนี้ทำเกมรุกแมนยูดูดีไปเลยอะนะเกมรับเชลซีวันนี้นะ ขี้เกียจถึงขนาดว่าเกมรุกแมนยูดูดีจัดๆไปเลยอะแต่นี่ไม่ได้มาเอาเครดิตออกจากการเล่นเกมของแมนยูนะแมนยูแต่วันนี้เล่นดีครับ เราพูดอย่างนี้ได้เต็มปากเลยแมนยูแต่วันนี้สู้ดี คู่แข่งเขาพลาดก็พลาดแต่ถ้าเราพลาดกว่าเราทำประตูไม่ได้ครับคู่แข่งเขาเกมรับกากแต่ถ้าเกม pressing เรากากเราก็แย่งไม่ได้ครับเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยมานะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์กับฟอร์มการเล่น แปลกใจแล้วก็คิดว่า คำถามที่ผมจะถามต่อแค่นั้นเองก็คือไม่เกี่ยวกับฟอร์มแชมป์ไม่แชมป์แล้วใครจะไปคิดถึงฟอร์มแชมป์นะครับตอนนี้เอาตัวรอดให้ได้ก่อนนะครับ คำถามที่ผมจะถามต่อจากการเล่นของแมนยูไนเต็ดวันนี้คือว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถที่จะต่อยอดจากฟอร์มวันนี้ได้หรือไม่ นะครับ